ฉลอง100 sub กับซีรีส์
เมื่อลูกพาไปเป็นวัยรุ่นวาโล
พ่อ วาโลไหมขาดหนึ่ง
แนะนำสมาชิกที่โลดแล่นอยู่ในช่อง
B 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 B
โอ้โว้โว้โว้ hack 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 hack
มันอยู่ทีมันขึ้นมาบน heaven แล้ว
แล้วนะ heaven แล้ว
เฮ้ยเลน่ามันคมไอ้เหี้ย
โอ้โห
สวย
โอ้ยเขายิงอะไรเนี่ย อุ้ย โอ้โห
แฟงลองแฟงลองระวัง
ลองตัวหนึ่งกับแฟง
โอ้
ลองตัวท้ายเอ้ยแฟงตัวท้ายเอ้ยฮุก้า
บุกก้า
โอ้สวย
เอ๊ะสวยมาก
ดีดีมาก
โอ้โหฉันหลงปะเนี่ย
ตัวนี้40ตัวนี้
พี่โดดได้ค่อยๆเล่น
สู้ๆเวลานะ
อุ้ย โอ้ my god
โอ้
โทษทีว่ะ
ไม่เป็นไรกูพลาดได้เลยเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย reload reload
เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มันยืน
ซ้ายมาครับ
122ตัวเลย เฮ้ย120ตัวเดียวดิสาม
หน่อยครับ
ปิดแล้ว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 
อุ้ย
เออสวย
ว้าว้าว้า
ข้างบน heaven heaven สวย
โย โย
เฮ้ย
เอา
โอ้ยแล้วทำไมกูถือโค้ดออกไปวะเนี่ยกู
เย็ด
เตอร์
เย็ด
ดูไว้ดูไว้น้อง
ฮะฮะ101 101 101อยู่มิด101
เฮ้ย
เฮ้ยไอเดียว
เอ้า
ไอเดียวไอเหี้ย
หาเรื่องให้แพ้
หาเรื่องให้ตัว
ไอเดียว
อะไรครับ
เหี้ยนิวคี
มุมหวานเนี่ย
สวยซ้ายต้องพลิกนิ้วสวยอย่าพลิกอย่าพลิก
ตัวนี้48ตัวนี้48
มึงอย่ายิง
เปลี่ยนปืนแล้ว
ขวาขวาหามุเลต
เฮ้ย
โอ้ my god
เน่มีไฮไลท์แล้ว
และแล้วก็มาถึงบุคคลที่ทุกคนรอคอย
พ่อใจพ่อพ่อก็รีบเกินพ่อตายว่าแล้ว
ช่วยกูหน่อยดิ
ไม่ตีกูจะไม่ได้ปืนกูบอกเดี๋ยวกูดัน
เขาคนนั้นก็คือ
Action.